นะครับธรรมสวัสดีพี่เณรน้องเณรทุกรูปนะครับ ผมนะครับสามเณรสิทธิศักดิ์ วงศ์วิวงศ์นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับผม ในหัวข้อวันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่อง ชีวิตวัยเด็กนะครับ ทุกคนนะครับมีชีวิตวัยเด็กที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันเช่นกันนะครับ ผมจะมีเรื่องเล่าของเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่เขาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างโดดเดี่ยวแล้วก็ไม่มีใครที่จะ ใส่ใจหรือว่าดูแลเขานะครับ เขานะครับในช่วงของ เด็ก ธรรมดาทั่วไปนะครับจะมีการเล่นกับกลุ่มบ้าง เตะฟุตบอลบ้างหรือไม่ก็ ไปหาเพื่อนบ้างนะครับแต่เด็กคนนี้นะครับกลับเปล่าเลย ไม่มีแม่เพื่อน แม้กระทั่งพ่อแม่ปู่ญาติพี่น้องไม่มีใครสนใจหรือว่าดูแลเขา แล้วก็ ไม่มีใครที่จะ ทำความรู้จักกับเขาเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ พอในช่วง เข้าโรงเรียนนะครับผมเขาก็จะได้พบเจอกับเพื่อนคนใหม่ ได้พบเจอกับสังคมใหม่ แต่ในทางกลับกันนะครับเขาไม่ได้พบเจอในสิ่งเหล่านั้นเลยแม้แต่นิดเดียว เขา ถึงจะเป็นคนที่เรียนเก่ง พยายามที่จะเป็นจุดสนใจแต่ก็ไม่มีใครที่จะดูแลหรือว่าสนใจเขาเลย อยู่มาวันหนึ่งนะครับได้มีกิจกรรมโรงเรียนนะครับผมในช่วงของกีฬาสีจะมีกิจกรรมต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลกีฬาวอลเลย์บอลหรือว่ากีฬาตะกร้อนะครับ เขา เลือกที่จะตัดสินใจว่าเขาจะไม่ เข้ากีฬาสี เพราะว่าถึงแม้เข้าไปนะครับเขาก็ไม่เป็นที่จุดสนใจของเขาอยู่แล้วไม่มีใครที่จะสนใจเขาอยู่แล้ว เขาเลยตัดสินใจที่จะโดดเรียนนะครับผมโดดเรียนที่จะ ออกไป ข้างนอกเพื่อที่จะไปอยู่คนเดียว พอในช่วงของกีฬาสีนะครับผม ไม่มีใครที่จะสนใจเขาเลยไม่มีใครที่จะถามหาเขาไม่มีใครที่จะ เรียกหาเขา แต่ว่ายังมีอยู่คนหนึ่งนะครับก็คือครูประจำชั้น เขาได้เอะใจว่าทำไมเด็กชายคนนี้เขาหายไป ทำไมเด็กชายคนนี้เขาถึงได้หายตัวไปโดยที่ไม่มีใครเอะใจเลยว่า เด็กชายคนนี้นั้นเขาได้หายไปจากโรงเรียนนี้แล้ว <coughs> เขาเลยอาจารย์คนนี้เขาเลยประกาศนะครับเพื่อที่จะ หยุดการ เขาเรียกว่าหยุดกิจกรรมไว้ก่อน เพื่อที่จะให้หาตัวเด็กผู้ชายคนนี้ พอได้หาสักพักนะครับผมครูประจำชั้นเห็นท่าไม่ดีแล้วว่า ทำไมถึงได้หายตัวไปยังโดยไม่มีเบาะแสไม่มีสีใดที่จะพบเห็นเขาเลยไม่มีเด็กนักเรียนคนใด ที่จะพบเจอเขาเลย เขาจึงโทรเรียกผู้ปกครองนะครับผมเพื่อที่จะเรียกถามว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาหายไปไหน หลังจากนั้นนะครับพอหาไปได้สักพัก เขาก็พบเจอกับ เด็กผู้ชายคนนี้ แต่ว่าในสิ่งที่แปลกกัน กลับพบเจอในเด็กผู้ชายคนนี้ว่าเขานั่งคุยอยู่คนเดียว เขานั่งเล่นอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีใครหรือว่าอะไรอยู่รอบตัวเขาเลย ไม่มีแม้กระทั่งของเล่นไม่มีแม้กระทั่งเพื่อน ไม่มีแม้กระทั่ง วิวทิวทัศน์อะไรที่จะ พูดคุยกับตัวเองได้ว่าเขาพูดคุยกับใคร เขาได้นั่งอยู่ตรงนั้นแม้เป็นชั่วโมงหรือว่า2 ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถที่จะคุยกับคนเดียวได้โดยที่ไม่มีอะไรมารบกวนเขา พอเด็กเพื่อนหรือว่า คนในโรงเรียนนั้นเรียกหานะครับผม เขาก็ไม่คิดที่จะ ขานรับหรือว่าตอบรับอะไรใดๆเพราะคิดว่าไม่มีใครสนใจเขา ไม่มีใครที่จะพบเจอเขาว่าเขาอยู่ตรงนี้ แต่พอครูประจำชั้นมานะครับเขาได้อุ้มเด็กนักเรียนคนนี้ แล้วก็ ถามว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ทำไมถึงไม่ไปเข้ากิจกรรมกับเพื่อนๆคุณครู ก็ได้เอะใจว่า ในสิ่งที่เขาเคยเป็นนั้น เด็กคนนี้คือ ปัญหาที่เขาเคยเป็นมาอยู่อย่างเดียวดายเขาอยู่โดยที่โลกใบนี้ไม่ต้องการเขาเลย เขาอยู่โดยที่ ไม่มีเป้าหมายหรือว่าสิ่งใดๆที่จะตอบรับเขา เขาอยู่บนโลกนี้โดยที่ไม่มีใครสนใจหรือ เลี้ยวแลเขาเลย คุณครูคนนี้เข้าใจความรู้สึกของเด็กนักเรียนคนนี้ว่า ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ ครูคนหนึ่งเลยบอกว่า หนู ถึง อยู่คนเดียวก็ไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนี้ ถึง มีชีวิตเดียวก็ไม่ได้มีชีวิตเดียวบนโลกนี้ที่จะเป็นแบบนี้ แม้ต้นไม้ที่อยู่บนกลางป่า ยังต้องอาศัยพื้นดินต้องอาศัยน้ำต้องอาศัยอากาศ เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงตนเอง ไม่มีสิ่งใดที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวขอบคุณครับ